มาดามเรือยอชท์
อะไรไหม สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าร้านอาหารไทย Khao Hon ของเพื่อนสาว เอ่อเพื่อนนัทค่ะที่สต็อกโฮล์มนักกา เราไปดูข้างในกันเนาะนางแต่งร้านน่ารักมาก เรียบหรูและดูดี มาค่ะ เห็นไหมเวลาเปิดทำการนะคะ Måndag till fredag klockan ten thirty to สามทุ่ม <laughs> to สามทุ่ม <laughs> มาค่ะ นางชอบต้นไม้ค่ะ ต้นไม้ สวยเหมือนสวน
อันนี้ต้นน้อยหนา
อันนี้ อันนี้ อันนี้เจ้าของร้าน ดูหน้าตาเจ้าของร้านก่อนนะคะ สวยงาม
ตามท้องเรื่อง
อันเป็นสาวบ้านไหนคะ สาวบ้านไหนหรอสาวบ้านไหนสาวกรุงเทพสาว
กรุงเทพเด็กกรุงเทพเด็กกรุงเทพ
สาวกรุงเทพ
เด็กกรุงเทพ
นี่อันนี้เจ้าของร้านค่ะ อันนี้น้องๆค่ะ อันนี้พี่ๆ อยู่ในครัว สามสาวอยู่ในครัวค่ะ ด้านใน ทางนู้น
เออ ดูน้ำตกน้ำตกน้ำตกไม่เปิดเหรอคะ
คือ
เนี่ยค่ะลืม นี่เมนู
มามา นี่ค่ะ จะรันจะรันงามๆเลยเพื่อนน่ะ
อ่า นี่นี่
สไตล์ modern และคลาสสิก เบิ่งเอาเด้อค่ะ ผู้ใดมาแถวนากาก็มาแวะเด้อค่ะเด้อ
นักก้า
ร้านร้าน
Khao Hon
Khao Hon ไทย restaurant
น้ำน้ำตกเปิดแล้ว
จ้ะ
เจ้าของร้านเป็นลืม
เจ้าของร้านกับผู้ดีผู้ดีเด้ใจดีพร้อมเด้ค่ะ ถ้ามานี่ลดกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ
แวะมาดื่มน้ำดื่มชา
ผู้ใดผ่านมาแถวนากาเด้อค่ะ เด้อกะแวะมาอุดหนุนมากินน้ำกินชาแวะกับมา say hello กันเด้อค่ะเด้อ
จ้า
มาเด้อค่ะ กินข้าวนำกันจ้ะเบิ่งเบิ่งเมนูเพิ่นเด้อผัดกะเพรา อันเอาแบบรสชาติบ้านเฮาเด้ต้มยำต้มยำชูชี ชูชีป้า
ชิชิปะ
อันนี้เจ้าของร้าน เจ้าของร้าน
เหนื่อยแล้ว
ค่ะ ค่ะ มาเด้อ
ไป จัดการเอา
ซิมเราได้บาทนี่
โอเคเริ่มเลย
กะเพราค่ะ
ไปใส่ดนตรีเองเด้อ
จ้ะ
ไปผากเองเด้อ
เพราะ ทำยังไง
ทำยังไง ผากเอง
อืม
กินจะแสบเนาะ
เนื้อนุ่ม
อันนู้น
ละลายในปาก
เหรอ <laughs> คักเนาะ
แบบ
แซ่บ
มา ชูชูชิชูชิชูชิปลาจ้อ
ชูชี
เอาเลยเด้อป้าปลาคำใหญ่ถึงไหนเป็นไงกิน
หน้าตาดีๆจะซื้อสกิน <laughs> ปัดนั้นเอาพอดีพอดีล่ะ
เอาพอดีพอดี อืม กรอบ
แซ่บ
กะทิ หวานเค็ม เก่งไหมเผ็ด
มื้อนี้โสด <laughs> ถิ่มลูก ถิ่มลูกไว้กับผัว สบาย
อิ่มท้องแล้ว เราก็ไปเซิญต่อเด้อค่ะเด้อ